ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถามมาตอบไปกับชีต้า รายการนี้เป็นรายการตอบปัญหาโดยใช้หลักวิชาโหราศาสตร์เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต วันนี้ลูกดวงจะมีเรื่องอะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโดม โอเค
ครับผม
เดี๋ยวขอทวนวันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ เกิดวันเสาร์ที่สองตุลาสองห้าสองห้ากรุงเทพ
ครับผม ครับผม
เวลาเนี่ยคือเจ็ดโมงห้านาทีกับเจ็ดโมงยี่สิบห้าจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะกำลังเปลี่ยนราศีพอดี
ใช่ครับ
พอดีเลยนะ
อ๋อ
ดาวพุธเนี่ยย้ายตอนเจ็ดโมงยี่สิบ
อ๋อ ครับ
พอคุณบอกว่าเจ็ดโมงห้านาทีถึงเจ็ดโมงยี่สิบห้ามาเลยทำให้ลังเลว่า เอ๊ะ ดาวพุธดวงเนี้ยนะคะ จะอยู่ที่ราศีสิงห์หรือราศีกันดี
อ๋อครับ
ทีเนี้ยชิต้าเลยจะผูกไว้ที่ราศีกันก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อจะมี
ครับผม
คือเขากำลังจะเข้ามาที่ราศีนี้จะมีกำลังมีอิทธิพลมาที่ราศีกันมากกว่า ทีนี้
อ๋อครับ
จากการผูกดวงของคุณโดมเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าดาวย้ายราศีนะคะ และคุณดันเกิดลัคนาราศีกันพอดีนะคะ
ครับผม ครับ
เอ่อมีถามมาเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ชีวิตนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นเนี่ยหมายถึงแง่อะไรคะ
ครับ
การงานหรือการเงิน
การเงินครับผม
การเงิน อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เรื่อง เรื่องของดวงเนี่ย คุณมีดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในช่องการเงินนะ จริงๆคนที่ดาวพฤหัสอยู่ในช่องการเงินน่ะนะคะ
ครับผม
มักจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะคือถ้ามีคืออย่างไรก็ตามเหมือนมีผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อ ครับผม
เขามาคอยเป็นด่านแบบป้องกันด้านหน้านะคะ อย่างบางที
ครับ
คู่รักหุ้นส่วน คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาคอยปกป้องหรือมาคอยช่วยเหลือหรือมาคอยให้
ผม
มาคอยให้เรานั่นเอง อันนี้พฤหัสนำหน้าลัคนานะคะ สิ่งสิ่งที่
ครับผม
อ่า ชิต้ามองเนี่ยนะคะ คือจริงๆดวงอ่ะไม่ได้เสียหรอกนะ
ครับ
ของคุณโดมอ่ะ ดวงไม่ได้เสียนะคะ
ครับ
แต่คนที่จะต้องระวังในพื้นดวงของคุณน่ะ
ครับผม
หนึ่งเลยนะคะ
ครับ
คือเพื่อนหรือสังคมที่คุณเข้าไปอยู่
อ๋อ ครับผม
เพราะเพื่อนหรือสังคมของคุณเป็นดาวอังคารนะ เป็นเกษตราธิบดีด้วยแข็งแรงมาก ดาวอังคารดวงนี้ แต่ศักยภาพของดาวอังคารคือคนชอบลุย คนแรง คนจริง
ครับผม
นะ แล้วบังเอิญคุณ คุณน่ะมีดาวเสาร์กุมลัคนานะคะ เสาร์กับอังคารเนี่ยเขาถึงกันใน
ครับ
ใน ในตรี เอ่อ ในจักรราศีคุณเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรู เป็นดาวคู่ศัตรูนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสังคมอาจจะทำให้คุณเกิดมีปัญหาได้นะ
อ๋อครับผม
เรื่องของแบบความรุนแรง เรื่องของแบบปากเสียง
ครับ
หรือสังคมนำเรื่องอุปสรรคหรือปัญหาอะไรมาให้กันกับคุณน่ะนะคะ
ครับผม
บางทีอยู่ในสังคมไม่ดีเขาอาจจะทำให้เราเสียหายทรัพย์สินก็ได้
ครับ
ชื่อเสียงก็ได้ หรือ
ครับผม
หรือตัวเองอะนะคะ ก็อาจจะแบบมีปัญหาทีเนี้ยมีไหม เพื่อนอะเพื่อนอะ
มีมีเริ่มเริ่มมีอยู่ครับตอนนี้กำลังโดนแทงหลังเรื่องงานอยู่ครับ
อ่ะอันนี้เป็นพื้นดวงหมายความว่า
ครับ
ถ้าชีวิตคุณจะดีขึ้นได้เนี่ยนะคะ
ครับ
หนึ่งนะคะ ดีได้ด้วยตัวเองนะคะเป็นหลักนะคะสองเอ่อคนใกล้ชิดอ่ะคุณคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะคะครอบครัวคือดาวพฤหัสเนี่ยนำหน้าลัคนานะคะหุ้นส่วนคู่ครองอ่ะก็พอได้นะคนกลุ่มนี้ดีแต่
ครับผม ครับผม ครับผม
ถ้าคุณไม่เลือกคบเพื่อนคุณจะมีปัญหาตลอดชีวิตตลอดชีวิตนะเพราะมันคือสังคมของคุณที่มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาทำให้เกิดแบบความขัดแย้งกันโดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นในลักษณะของดาวอังคารเนี่ยนะคะคือคนคนอังคารคือคนที่แบบมุทะลุอ่ะคือ
อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
มาแล้วฉันลุยเลยอ่ะนะคะ
อ๋อครับผม
หรือหรือคนที่ก่อนถ้าเกิดแทนอาชีพคือหนึ่งช่างพวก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 ช่างทั้งหลายอ่ะนะคะพวกเอ่อที่ใช้เครื่องมืออ่ะต่างๆพวกนักกีฬา
ครับผม อ๋อ
พวกที่ที่ใช้ความรุนแรงชอบลุยอ่ะจริงๆอังคารก็เด็กแว้นอ่ะพวกอะไรพวกเนี้ยนะคะกลุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
อาจจะไม่ค่อยดีกันกับเราสักเท่าไหร่จะต้องเลือกคบให้ดีๆคนที่คุณคบได้นะคะดาวพฤหัสนำหน้าลัคนานะคะผู้ใหญ่ผู้มีปัญญาคนที่แบบว่าคนที่มีความรู้การศึกษาอ่ะคนที่อยู่ในศีลในธรรมอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> กลุ่มสายขาวอ่ะ
ครับผมอ๋อครับ
กลุ่มสายขาวเนี่ยจะดีกับคุณมากๆทีนี้คุณต้องเลือกคบคนอันนี้สำคัญตลอดชีวิตนะคะคบคนดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีกันกับคุณทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องเงินน่ะนะคะดาวพฤหัสมีอิทธิพลกับเรื่องเงินของคุณเพราะกุมอยู่ในช่องการเงินปัจจุบันพฤหัสเป็นแปดเป็นพินทุบาทนะคะตกมรณะบางทีผู้ใหญ่ที่เขาเคยสนับสนุนหรือช่วยเหลือของเราในช่วงเวลานี้นะคะเขาตกอยู่ในจุดมรณะแปลว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังที่จะมาช่วย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
support คุณเหมือนก่อนเพราะเขา
ครับ
เขาก็ตกแบบช่องเสียหรือเขารู้สึกมองคุณผิดไปช่วงนี้อาจจะแบบ
อ๋อ
เอ่อเม้งๆหรือแบบไม่ไม่ไม่ค่อยเอ็นดูเหมือนก่อนต้องรอดาวพฤหัสย้าย
ครับผม อ๋อใช่ครับครับ
พฤหัสจะย้ายสามสิบเมษายนนี้แล้วกำลังจะย้ายแล้ว
ครับ สามสิบเมษา
ใช่
อ๋อครับผม
พอพฤหัสย้ายคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออผู้ใหญ่กลับมาให้เครดิตคุณเหมือนเดิมเวลาพูดอะไรเขาก็จะเชื่อคุณเหมือนเดิมจะไม่งอนจะไม่ห่างเหินสามสิบเมษายนเป็นต้นไปพฤหัสดีละ
ครับผม ครับ
แต่ราหูยังเล็งอยู่ราหูเนี่ยมีดีและมีเสียกันกับคุณนะราหูเนี่ยเสียตรงที่ว่าจะเจออาทิตย์พุธในพื้นดวงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะราหูมาตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วจนถึงพฤษภาหกแปดการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลง
ครับผม อ๋อครับ ครับผม อ๋อ
คนใกล้ชิดมีเรื่องที่แบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะนะแต่แต่ก็จะมีจุดดีบางอย่างเพราะราหูก็จะเจอดาวเสาร์และดาวศุกร์ด้วยคือมันเหมือนแบบเปลี่ยนแต่แต่คุณอาจจะสมใจก็ได้เรื่องบ้านเรื่องงานแต่มันก็จะมีเหตุให้ให้ต้องเปลี่ยนหรืออะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ ครับผม
อืม
ครับ
อ่ะ
ครับผม
มีอะไรถามเพิ่ม มีแบบนี้ไหมมีเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
อ่าแล้ว
หรือเป็นยังไง
มีมีกำลัง กำลังคิดกำลังจะมีชื่อน่าจะโดนย้ายไปอีกที่หนึ่งอยู่อะครับ
อ๋อ โยกย้ายเรื่องงานใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับไปประจำอีกที่หนึ่งอยู่
โอเคงั้นดี งั้น
พี่ครับแล้วตอนเนี้ยขอขอแถมขอถามอีกเรื่องนึงได้ไหม
ค่ะ
คนรักอะครับตอนนี้กำลังมีปัญหากันแยกกันอยู่อยู่อะครับ
อ๋อ โอเค
มันจะเขาจะจะเป็นยังไงบ้างครับ
เขาจะกลับมาไหม <chuckles> คือ
ครับ
คือ คือคู่ครองเนี่ยนะคะ คือดาวพฤหัสก็ตกมรณะเหมือนกันนะคะ
ครับ
เขาก็แยกย้าย
อ๋อ
ไปก็เป็นไปตามดวงนั่นแหละนะคะ แต่ราหูมะเร็งอ่ะ
ครับผม
ก็เลยมองว่าคุณอาจจะต้องระวัง ไม่รู้คุณมีรักซ้อนหรือเปล่า หรือแบบเรื่อง เรื่องของความรักราหูคือความมัวเมาอ่ะ ความมัวเมามันมันเข้ามาถึง
อ๋อครับ
ตัวเรานะคะ บางทีความมัวเมาอาจจะเป็นหนึ่งรักซ้อน
ครับผม
สองอาจจะเป็นคุณไปยุ่งวุ่นวายอะไรแบบที่ passion เกินเหตุอ่ะ หรือสาย dark สายดำ
อ๋อครับผม
เลยทำให้คนรักของคุณก็อาจจะทนไม่ได้ก็ได้ เขาก็อาจจะแบบ เออ งั้นไปละ บ๊ายบาย ความคิดเราไม่ตรงกัน มัน
อ๋อครับผม
สาเหตุมาจากอะไรอะจ๊ะ ที่เขา ที่เขาไปอะ
อืมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับที่อยู่เขาก็ไปเลย
อืม
ผมไม่ค่อยมีตังค์ให้เขาไงครับ
อ๋อ ตังค์หมด ความ
ตังค์ใช่ครับ
เงินหมดคนรักไป แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำผิดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือแบบว่าดูแลเขาเต็มที่หรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
หมายถึงว่าดูแลใส่ใจเหมือนเดิมไหม ยกเว้นเงิน
ดูแลเหมือนเดิมแต่ช่วงเนี้ย
ไปติดอะไรไหม
มันมีปัญหาทางด้านเงินมากครับ
มีแต่เงินอย่างเดียวเหรอ
เขาก็เลยหนีไปอะไรนะครับ
มีปัญหาแต่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่ว่าเรื่องอื่นล่ะคะ มีไหมเวลามีให้ไหม
ใช่ครับ
เราไปติดอะไรแบบว่า ติดเกม ติดนู่นติดนี่ ไม่มีเวลามีไหม
อ๋อ ไม่เวลามันน่าจะไม่มีเวลาเพราะผมอยู่แต่ที่ทำงานด้วยอะทำแต่โอครับ
อืม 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 ค่ะ ก็เรื่อง
ครับผม
เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ราหูยังถึงอยู่ เลยมองว่ามันอาจจะยังไม่เด่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักนะคะ
อ๋อครับผม
เออ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลับไปคุยกับเขาเนี่ยนะคะ สามสิบ เมษาเนี่ย ดาวความรักอ่ะ ย้าย ย้ายจากจุดเสีย เข้าสู่จุดที่
อ๋อ
ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการแบบว่า
ครับผม
เออ คิดถึง อ่า กัน อ่า อาจจะได้มีการแบบว่า เออ พูดคุยติดต่อกันบ้าง อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้
ครับผม
อืม
ครับ
โอเค ชีวิตจะดีขึ้นไหมก็เพื่อน
ครับผมครับ
เพื่อน เพื่อนส่วนมากคบเป็นในลักษณะไหน ยัง ยังข้องใจอยู่ <chuckles>
มีแบบแทงหลังกันก็มี
ทำทำ
แบบว่าเหมือนชิงกัน
ทำกิจการ ทำ
ชิง
อืม
ผมทำบริษัทท่าอากาศยานไทยอะครับ
ค่ะ
เหมือนแบบแย่งชิงกันขึ้นตำแหน่งกันอยู่ตอนเนี้ยทำผลงานกันอยู่
อืม อืม อืม
แล้วก็โดนโดนใส่ร้ายอยู่บ้างก็มีครับ
เพื่อนนี่ส่วนมากท่าอากาศยานนี่เพื่อนเป็นพวกช่างพวกเทคนิค
ผมอยู่ฝ่ายดับเพลิงและกู้ภัยอะครับ
อ๋อ งั้นก็ โอเค ดาวอังคารก็ส่วนมากจะเป็นแบบเทคนิคอะ พวกทำอะไรที่มีเครื่องมืออะนะคะ
อ๋อ
โอโอเคเอาเป็นว่าเพื่อน
ใช่ใช่ครับ
เพื่อนคุณเนี่ยแหละตัวสำคัญเลยในชีวิต ที่จะทำให้เราเกิดแบบความเสียหายอะ
อ๋อครับผม
อืมได้
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนายอะนะคะ จริง ๆ นายอะกุมลัคนาของเรานะ ดาวศุกร์คือดาวตัวนายกุมลัคนานะคะ
ครับ
เขาอาจจะทำให้เราทุกข์หรือเราอึดอัดนะคะ แต่ก็จะแบบว่าช่วยนะคะ
อ๋อ
แบบว่า
ช่วยอ๋อครับผม
ถ้า ถ้าเราทำอะไรตามที่ท่าน ที่เขาว่านะคะ เพราะเป็นดาวคู่ธาตุ เป็นดาวคู่สมพล
ครับ
ทำอะไรตามที่นายสั่ง แล้วก็อันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ถึงเราจะอึดอัดใจถ้าทำตามเขาอะทุกอย่างก็โอเคนะคะมองว่ามองว่าก็ทำตามนายให้ดีที่สุด
ครับผม ครับ
อืม
ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวก็ชีวิตก็กำลังจะดีขึ้นนะ
ครับ ครับผม
สามสิบ เมษาเป็นต้นไปเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายนะจ๊ะ
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องโดมสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระ ขอบขอบพระคุณพี่ชีต้าครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ
สำหรับท่านที่เดือดร้อนมีปัญหาชีวิต สนใจตรวจดวงฟรีหนึ่งคำถาม หรือดูดวงส่วนตัว สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ